สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็จะพามารับของฟรีค่ะจะเป็นปีกนะคะ เป็นปีกผีเสื้อแบบนี้เลยแจกฟรีนะคะด้วยกันทั้งหมด สองหมื่นห้าพัน ชิ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นจำนวนคงเหลือนะคะที่ของฟรีเนี่ยเหลือให้เรารับนะคะ อยู่ที่ประมาณอีก หนึ่งหมื่นเก้าพัน กว่าชิ้นนะ นี่จะเป็นตัวอย่างการใส่เลยค่ะ โดย map นะคะที่แจกของฟรีเนี่ยก็จะเป็น map นี้นะ Singapore Wonderland ค่ะเดี๋ยวจะแปะลิงก์ map ไว้ให้ใต้คลิปนี้ค่ะ ในการรับของฟรีนะคะ เมื่อทุกคนเข้ามาใน map แล้วเนี่ยตรงนี้นะคะจะมีประตูวาร์ปเนี่ยให้เราเข้าไปค่ะ ให้ทุกคนนะคะเข้าประตูวาร์ปนี้เนี่ยตามได้เลยนะ แล้วพอเรานะคะเข้ามาถึงในนี้เนี่ยตรงนี้นะคะก็จะมีเป็นโมเดล UGC ของฟรีนั่นเองนะ ก็จะมี quest เนี่ยให้เราทำนะคะด้วยกันทั้งหมด สอง อย่างเลย อันแรกนะคะจะเป็นการเล่นเกมแข่งรถเนี่ยให้จบทั้งหมด สาม เกมนะคะ จะแพ้หรือชนะเนี่ยได้ที่เท่าไหร่นะคะ ไม่สำคัญ แล้วก็อันดับที่สองนะคะ เราเนี่ยจะต้องเล่นเกมนี้ค่ะ เป็นเวลา ยี่สิบ นาทีนะคะ โดยทุกคนเนี่ยจะต้องออนไลน์นะคะ อยู่ในบริเวณประตูวาร์ปนะคะ ในนี้เท่านั้นด้วยนะ ให้ครบทั้งหมด ยี่สิบ นาที ตรงนี้นะคะเขาจะมีเป็นพื้นนะคะ เป็นออร่าสีเขียวนะคะ เราก็เข้าไปยืนได้เลย เราก็รอเกมแข่งรถนะคะ เขาเริ่มเล่นค่ะ เล่นให้ครบทั้งหมด สาม เกมนะคะ แพ้หรือชนะได้ที่เท่าไหร่ไม่สำคัญ เราก็เล่นนะคะ ตรงนี้เนี่ยอยู่ในประตูวาร์ปตรงนี้นะคะ ให้ครบทั้งหมด ยี่สิบ นาทีค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าทำได้เนี่ยก็จะมี pop-up นะคะ เด้งขึ้นมากลางจอเลย ให้เรานะคะ กดเลขศูนย์เพื่อรับของฟรีกันไปเลยนั่นเองค่ะ ก็วิธีการรับของฟรีนะคะ ง่ายๆเลย ใช้เวลานะคะไม่เกิน ยี่สิบ นาทีเนี่ย เพียงแค่ ยี่สิบ นาทีเท่านั้นนะคะ ก็สามารถรับของฟรีกันได้แล้วนะ ก็คลิปนี้นะคะ ยังไงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายค่ะ